สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนะครับ ตอนนี้เราก็ สวัสดีคุณครูมนูนครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรที่ศรีธานีครับ
ครับ วันนี้นะครับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 นะครับได้มาฉีดวัคซีนนะครับไฟเซอร์นะครับเข็มที่1ครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้วันที่14ตุลาครับผม
64เนาะที่ไหนเอ่ย
ครับผม วันนี้มาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลโนนสูงครับ
โอ้มันสูงตอนนี้เป็นยังไงบ้างโดยภาพเด็กประมาณกี่คนครับ
ครับผม วันนี้ที่สอบถามนะครับแล้วก็แอบเห็นบัตรคิวน่าจะประมาณ 1,300 กว่าคน
พูดโคราชได้ไหม
ได้ครับ <laughs> อ่ะ
พูดโคราชดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเจ็บกกลิ้น
เด็กน้อยมาประมาณ 1,300 คนครับ
แต่
ซึ่งเป็นเด็กน้อยทั้งของม.4 ม.5 ของโรงเรียนโนนสูงด้วยแล้วก็เป็นเด็กน้อยม.6 ที่เก็บตกนะครับ
อ๋อเหรอ
บางส่วนครับแล้วก็มีโรงเรียนหลายๆโรงเรียนที่มาเก็บตกนะครับก็เป็นจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าเบสเซ็ตน่าจะประมาณ 1,300 คนครับ
มีสภาพโดยรวมจากหลังฉีดโดยทั่วไป
ครับ
มีสภาพเป็นยังไงเบื้องทั้งอาการปกติที่ไม่ปกติลองเล่าๆพอเป็นข้อมูลความรู้
ครับผม จากการสังเกตนะครับก็อาการส่วนใหญ่เด็กน้อยก็จะปกติดีแต่อาจจะมีหนึ่งเกิดจากหิวข้าวซึ่งรอคิวนานนะครับแล้วก็เด็กน้อยม.5
<laughs>
ที่มายืนอยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็นเด็กน้อยที่มารับบัตรคิวตอนเที่ยง อาจจะ
อ๋อ
ยังไม่ได้กินข้าวหรืออาจจะมีความตื่นเต้นนะครับแล้วก็
สวอย
อาการที่เห็นรถ refer มารับก็จะมี เป็นลม
อ๋อ
นะครับแล้วก็มี ชาตามแขนนะครับ
อันนี้หลังจากฉีดชาก็มี
ใช่หลังจากฉีดครับประมาณ3-4รายนะครับมีอีก1รายที่เป็นผื่น แต่ว่าอาจจะเป็นผื่นคันจากอาการฝนตกช่วงเพราะว่าช่วงบ่ายนี้มีฝนตกลงมาด้วยนะครับทำให้สภาพอากาศก็อาจจะเปลี่ยนความเครียดก็อาจจะมากครับก็เลยทำให้เด็กน้อยมีอาการข้างเคียงครับผม
อ๋อ อืม อ๋อ โอเคขอบคุณมนุนโดยส่วนใหญ่ปกติเรียบร้อยดีทุกคนไม่มี
ครับผม น่าจะประมาณ100% 90%ที่ปกติครับอาจจะถึง
อ่า
95%ที่เด็กน้อยมีอาการปกติแข็งแรงครับ
อาจจะมีเป็นผื่นบ้างนิดหน่อยชานิดหน่อยบางคนก็น้อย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 มากเนาะ
ใช่ครับผมใช่ ถูกต้องครับ ครับผมน้อยมากครับ
ได้ถามนักน้อยนักเรียนครับตอนนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับลูก
ชื่อศศิพงษ์ ลี้ภัยครับ
บ้านอยู่ไหนเนาะ
บ้านอยู่ท่านปราสาทครับ
ตอนนี้ฉีดแล้วเป็นไงตอนนี้อาการ
รู้สึกหิวอย่างเดียว
อะไรนะ
หิวครับ
หิว หิวเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวหรือว่าหิวจากอาการ
กินกินครับแต่มันก็หิวพอฉีดไปมันก็หิว
แต่อาการเกิดขึ้น
มันหน่วงๆเฉยๆครับ
หน่วงๆเจ็บแขนตรงนี้ไหม
ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บมันแค่หน่วงๆเฉยๆ
ไม่เจ็บเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ้าเป็นอาการแบบเล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชราคากลางค่ะ
อาการเป็นยังไงหลังจาก
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เฉยๆค่ะ
อาการไม่มีอะไรไม่ปกติเลยเนี่ย
ค่ะไม่ค่อยมีอะไรจ้ะพ่อ
อ๋อโอเคครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรลูก
จิรวรรณสอนสุขค่ะ
ได้ฉีดไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้ฉีด ฉีดก่อนเขาเลยหรือฉีดทีหลัง
ฉีดหลังค่ะ
ฉีดได้ข่าวว่าอาการยังไงไม่
ชีพจรสูงค่ะ ก็เลยเขาให้นอน
นอนพักก่อนหลังจากนั้นก็มาฉีด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอน
ตรวจเลือดแล้วก็มาฉีด
ตัวเลือดมีอาการอะไรผิดปกติไหม
ยังผลเลือดยังไม่ออกค่ะ ต้องรอวันที่18หมอนัดอีกทีหนึงค่ะ
แต่ฉีดไฟเซอร์ได้เหมือนกันปกติอ๋อมีปัญหาแสดงว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
หัวใจและพิษเต้นปกติก็สามารถฉีดได้
แล้วต้องรอหมอบอกค่ะ
หมอบอก
ค่ะแล้วหมอบอกว่าฉีดได้ก็เลยให้จ้ะเนี่ย
ตอนนี้มารีบมาฉีดใช่ไหมโอ้แสดงว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่เราอาจจะเผยแพร่คนอื่นอ่ะครับสวัสดีครับลูก
ใช่ค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรลูก
เด็กชายอัครวินสิริม่วงครับ
เป็นมีอาการยังไง
ปวดแขนครับ ชาเพลียอ่อนเพลีย
ชามีชาด้วยชาเยอะไหม
นิดหน่อยครับไม่เยอะ
อ่อนเพลียตอนนี้ดีขึ้นไหม
ครับ ก็ดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้น
โอเคครับวันนี้ก็ พวกเราอ้าวอีกคนนึงสวัสดีลูกชื่ออะไรลูก
ชื่ออนันตาครับ
ตอนนี้เป็นยังไงอาการแขน
สบายครับ
ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ
ไม่ครับ
ชื่ออนันตาบ้านอะไรลูก
บ้านหนองกระชุดครับ
ครับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ